อย่าหยุดฝัน อย่าหยุดที่จะให้โอกาสตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้วประสบการณ์ต่างๆ ที่คุณได้มาจะเป็นตัวเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณเอง หมอกานนะคะ สัตวแพทย์หญิงธัญการรูปใหญ่ หมอมีประสบการณ์ทางด้านสัตว์เล็กทำหน้าที่ในส่วนของสัตวแพทย์ปฏิบัติการ ดูแลรักษาสัตว์ป่วยทั้งในส่วนของอายุรกรรมและศัลยกรรม และอีกบทบาทหนึ่งคืองานทางด้านการบริหารโรงพยาบาลสัตว์ ซึ่งหมอก็ได้ทำบทบาทนี้ควบคู่กันมาตลอดระยะเวลามากกว่า 10 ปี เมื่อไม่นานมานี้ได้รับโอกาสอันถือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของชีวิตที่มีโอกาสได้ไปทำงานที่นครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาว การที่ได้เป็นสัตวแพทย์ไทยคนหนึ่ง ที่ได้นำองค์ความรู้ที่ได้ร่ำเรียนจากประเทศไทย ไปพัฒนาและแลกเปลี่ยน รวมทั้งได้ช่วยเหลือและรักษาสัตว์ป่วยยังต่างประเทศ ถือเป็นโอกาสอันดี เพราะต่างชาติให้การยอมรับเชื่อมั่นและศรัทธาในหมอไทย จากประสบการณ์ต่างๆ ที่ผ่านมาได้หล่อหลอมให้หมอกานมีความตั้งใจว่าอยากจะช่วยเหลือสัตว์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ช่วยเหลือเจ้าของให้มีองค์ความรู้ที่ถูกต้องในการดูแลเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงได้เองที่บ้าน รวมถึงจะช่วยให้วิชาชีพมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น จากการเป็นสัตวแพทย์ที่ดี จากการที่หมอกานเป็นสัตวแพทย์ที่มีความหลงใหลในเรื่องของการทำธุรกิจ และงานทางด้านการบริหาร ปัจจุบันจึงทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาทางด้านการพัฒนาธุรกิจให้กับองค์กร และผลิตภัณฑ์ทางด้านสัตวแพทย์ โดยการนำจุดเด่นของผลิตภัณฑ์และการบริการมาสร้างจุดแข็งเพื่อเพิ่มศักยภาพและภาพลักษณ์ที่ชัดเจนให้กับธุรกิจ เพื่อให้สามารถแข่งขันกับตลาดได้ทั้งช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ รวมถึงการนำผลิตภัณฑ์ทางด้านสัตวแพทย์ที่มีความเป็นนวัตกรรมใหม่มาทำตลาดเพื่อเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่าย จากประสบการณ์ชีวิตและประสบการณ์การทำงานต่างๆ ที่ผ่านมาของหมอจะเห็นได้ว่าหมอมีหลากหลายบทบาท สิ่งสำคัญนั่นก็คือหมอให้โอกาสกับตัวเองในทุกโอกาสเสมอ อย่าหยุดฝัน อย่าหยุดที่จะให้โอกาสตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้วประสบการณ์ต่างๆ ที่คุณได้มาจะเป็นตัวเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณเอง จงมีฝัน เชื่อมั่น และลงมือทำประสบการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับตัวคุณ คุณจะภูมิใจในตัวเองแน่นอน